สวัสดีครับ
เอ้ย
รอบนี้เราจะมารีวิว
ขอโทษ
Minecraft กันพบกับพวกผมอีกครั้ง เกมเจ้าเดิมแล้วก็เบิ้ลนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
แล้วก็เจอฟักทองกันนะครับฟักทอง 1.2.3 ครับเราก็มาทุบใส่หัวได้กันเถอะ ชื่อรายการนะครับ
เออ ไม่รู้เขายังไม่ได้คิดครับ
โอ้โหครับไปตัดไม้แล้วนะครับ
พอเถอะปัญญาอ่อนนะครับ มองไม่เห็น
เนี่ยมันจะอ่อนนะครับคุณเบิร์ไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวคุณเบิร์จะอาเบะผมตอนมืดแน่นอนผมว่า ใช่ไหมครับคุณเบิ้ล
อะไร
คุณจะอาเบะผมแน่นอนผมวิสัยคุณดี
ใช่แล้วครับ นั่นมันนิสัยคุณ
แล้วก็ไลท์นาวทุบไปด้วยไลท์นาว
ไปแหลกเว้ย ไหนวะ เงียบอย่าหอนดิ
บู
ตอนนี้คือ เฮ้ย
อันนี้ก็พอครับตัดไม้เราก็ เก็บฟักทองมาเยอะๆนะครับ อ้าว คุณเบิ้ลเก็บไปแล้ว นั่นก็คือ dungeon ไม่มีเหล็กอะไรเลยตรงนี้มีแต่ที่มืดๆมืด แน่
เฮ้ยต้นไม้มันสูงยังวะ
แล้วก็เจอเหล็กแล้วนะครับ โชคดีจริงๆเจอได้ไงไม่รู้
เจอเหล็กแล้วก็ ครับของ อะไร เอ้ยครับของ
แล้วก็ทำบ้านโอ้โหบ้านใต้ดิน
หินก่อน เราจะอยู่แบบแย่กันนะครับ
อยู่แบบทุเรศทุเรศกันนะครับ
แบบแย่
เพื่อให้คุณเบิ้ล ไม่ให้อัปเดตผมนะครับ
ใช่แล้ว
เมื่อเป็นเกย์นะครับ
ใช่อะกิฟ
<laughs>
มันไม่ใช่อะกิฟทำ crafting table ยังอะ
ยัง
ทำเนี่ย
ทำดิ ให้ผมทำให้คุณทำไหมเอ๊ไอผีนี่ก็
คุณเป็นคนรีวิวคุณก็ทำสิครับ
คุณทำเองสิ อันนี้รายการใครครับไม่ใช่รายการผมนะครับ
ได้ได้
ก็กล้องของเบิ้ลนะครับกระจอกเกินเหตุครับถ่ายแล้วมันมีเสียงนะครับ เกรียนเกินเหตุนะครับ เกมแบบว่าไม่อยากรู้ว่าจะพูดว่าอะไรดี
เฮ้ย เอาบ้านกี่รูอ่ะเอา2รูพอแล้วเอาอดคืนด้วย เอา2รูพอ
แค่นี้
เออ
ก็วางดิกล่องคราฟอะอะไรทำประตู
หนึ่ง
ของครับของครับ กล่องครับกล่องครับไม่มีก
มาเอาจี
เออ ไม่มีเอาเจอแกะละ
มาเอาจีเอ้ยฆ่าแกะไปด้วย
อ้าวตีทำไม
ครับ
คุณ
เฮ้ย
อะไร What's up man นะครับ
หรอ
แล้วก็อ้าวคุณจะให้ผมมาประตู3บล็อกเหรอ
เอาโทษทีอุดคืนเนี่ยนะครับ
คุณเบิ้ลเมาเหล้าครับเหมือนเดิม นักเมาเหล้านะครับคุณเบิ้ล
ไม่รู้กูเมา
ขอหินสักขอหิน1อันเอ้ยขอหิน2อัน
ขอหิน2อันเอาไว้หิน2อัน
ตัดไม้
ไปข้ามมา
อ๋อ สั่งเรายังหมูยังหมา ใช่ไหมครับคุณเบิ้ล
ตอนนี้เจอเหล็ก4อันนะครับ
แต่ยังตัดเอ้ย
ตอนนี้เราก็
ยังตัดไม่ได้ครับ
ขุดค้นพบเหล็ก4อันนะครับ
แกะอีแกะ ว่าไง อ้าวอันนี้ไม่ใช่ พวกผมไม่ใช่เรียกแกะเราเรียกผมไม่ได้เรียกแกะนะครับ ผมเรียกว่าหมาครับว่าไงหมาครับหมาน้อย หมาน้อยทำอะไรหมาน้อย ทำอะไรหมาน้อย
ไหนวะ
ครับหมาน้อยครับหมาน้อยของผมไม่ใช่แกะนะครับ
เอ้ยแต่พอมันโดนตัดผมผมจะเรียกว่าหมาขี้เรื้อนนะครับเพราะว่าแม่งเหมือนหมาขี้เรื้อนจริงๆนะครับ
ใช่ <laughs>
เหมือนแบบไม่มีที่ติด
นะครับ ผมเริ่มหลงป่าแล้วครับเพราะหาแกะให้คุณเบิ้ลนะครับ
กดเลยครับผมไปตามเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เขา
เฮ้ยเลเวล9เลย
เราต้องเอาเผื่อไว้ด้วยนะครับเพราะจะมีแขกรับเชิญอีก2คน ใช่ป่าไม่รู้นะ ใช่ไหมคุณเบิ้ล
มั้ง
ใช่ครับเอาเผื่อไว้ก่อนครับ
เผื่อไว้ก่อน
เท่าไหร่วะ6 7 8 9
เดี๋ยวเพื่อมีคนใหม่2คน
9 10 10แล้วนะครับ อ้าวแกะหายหมดเลยผมฆ่าแป๊บเดียว
อะไร
10 11 จะมืดแล้ว ปรับระดับอะไรครับ hard ว่าอะไร
ฮะ
ปรับระดับอะไร ยากว่าอะไร
ระดับไหนไม่รู้ครับ
ระดับยากครับ
เอาฮา
ไม่เอาระดับที่เที่ยวครับ ผมไม่ชอบ ผมต้องเอาแบบโหด มีชีวิตชีวา ซอมบี้ถล่มบ้านได้ นะครับ เราก็เดินตามหาบ้านกัน บ้านอยู่ไหน
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านบ้าน
บ้านเราอยู่ไหน บ้านอันที่แสนหวานอยู่ไหน เหมือนจะเจอแล้วครับ
เฮ้ยโจคอมาครับรับไหมครับ
รับก็ได้ครับ รับไปเลย เอาละครับ คุณโจ ผมถ่ายรีวิวไมค์ครับอยู่ครับ
อ้าว นะครับเหรอ
ถามว่า จะ เข้ามาก่อนดีครับ
เล่นไม่ได้ต้องดูก่อน
ลองเข้าดูสิครับ
เวอร์ชันอะไร เวอร์ชันอะไร
1.2.3
มอดอัปเดตใหม่
ใช่ แล้วมันทำไม
ของผมนะครับ เซิร์ฟผมนะ
เซิร์ฟมา IP อะไรอะ
นะครับ ตอนนี้ก็ตัดไม้อยู่นะครับ
เซิร์ฟเบิล เซิร์ฟเบิลน่ะเหรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวก๊อป IP ให้ครับ
ตอนนี้เหมือนจะมีซอมบี้จะต่อยอาเบะผมนะครับ ซอมบี้อาเบะผม
เอาครับให้แล้วครับผมเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ปิดละ IP ฮามาชิครับ
อย่าให้ซอมบี้อาเบะผมเลย ผมไม่ชอบ
เขาจะอาเบะซอมบี้แทนนะครับ เขาจะไม่ยอมให้ซอมบี้อาเบะก่อน
<laughs> ใช่ครับ คุณรู้ได้ไง ผมไม่อยากให้อาเบะผม
แล้วก็
โดยครับ เรามาอยู่บ้านแล้วนะครับ บ้านอาแสนสุข
เราก็มีเหล็กทั้งหมด4ก้อนนะครับ
เราจะไม่เอาดินกบครับ เราชาวล็อกเราไม่กลัวครับ ใช่ไหมครับคุณ เราชาวล็อกครับ เราไม่กลัวผี
ครับเราจะเอาเบนล็อกอุดแทนนะครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผิดครับ
นะครับ เราไม่กลัวผีกันนะครับ รามอันโล
รู้สึกว่าโคตรโชคดีนะครับเจอถ่านนั่งก้อนหนึ่งนะครับ
นี่ครับเตียง
เลยต้องเสียสละเอาไปเปลี่ยน
ของพวกผมไม่อันนี้นะครับ เตียงของผมเป็นอย่างนี้ครับ
เสียงไม่
เตียงแม่งได้ใจ
เสถียร
เตียงแม่งได้ใจ
ไอ้ ผมนอนในนะครับ
ตามสบายครับ
เอ้ยนอนก่อนนอนก่อน
ผมยังไม่นอนครับ
นอน ง่วงแล้วครับ
ผม
แต่
เช้าแล้วผมจะไม่นอนผมไม่กลัวผีครับ
เอ้ยเอาไม้ดิบมาเผาเด้ น่ะเชื้อเพลิงมันเหลือ เอาไม้ดิบไปเผามันจะได้ไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเอ้ยเอาไม้ดิบไปไว้ข้างบนเนี่ยเออ มันจะได้ไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง มันตุ๊บตุ๊บ
หลับละ
แป๊บหนึ่งครับ หลับไหมนะ
ครับ เราจะหลับแบบนี้นะครับ หลับละหลับละ หลับแล้วครับหลับแล้วครับหลับแล้วครับ หลับแล้วนะครับ อุ้ยสอหลับละ แล้วตื่นมาจะอุ๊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 ครับ อากาศสดชื่น คุณจะทำอะไรที่